อะ
ว่ามา
คนจิตต่ำตรงกันโอ้ เท่ากับเอาแต่ผู้เดียวอ่ะ
เออเอามาเอามาเอามา
เฮ้ยจัดมือนี่
เออ
เออ
แต่อดใจไม่ไหวแล้ว
ฮะ
อืมต้องจัดแล้วงานนี้
ต้องจัดแล้วป่ะ
เอาต้นเสียงกันได้ไหม
เออเออ
เอาหนึ่งสอง
ฮะแม่ตัว
จัดนะ
วู้นานเลยมากๆอยู่บ้านเนี่ย
อืม
อ๋อ มันมามันก็อยากแต่มันไม่ได้กิน เออยุ่งกะกัด ตบยุงซะก่อน ป้าบ่ถือกเอากับแมนตัววะ
ยังมีปอบยัง
ฮะ
มีปอบมียังเจ้าได้ยินข่าวมาแล้วใส่
กะเอ้าหลายคนก็ว่า สุดเท่าตัวบ่อยกันฟัง
ฮะโอ้
สุดเท่าตัวบ่อยกันฟังว่าพญพลจะกินตับแอดมินหน่อยว่าซั่นว่า
ว้ายแอดมินหน่อยตาฮักสิตาย
กระโดด
ฮะ
เออ
ไป
โอ้สัมภเวสีเปล่า
ป๊อบ โอ้ยยุ่งกับกัดที่มาจังกระไดว่ะ
เป็นตาฮัก
กัดโคตรพ่อยุ่งกระไดพุ่นน่ะกัดเบิดทั้งหมดนี่
กันย้อนนี่แล้วข่อยได้คลิปเมื่อวานนี่
ปอบแหล่ซ่อมบงอยู่เด้อว่าปอบแหล่ว่าซั่นว่า
เอาปอบแหละ
บ่อยากเว้าปานใดพี่น้องเอ้ย มันบ่ มีหูมีตาหยังดอกซักแต่ปากมีปากไอ้ใบเท่าเว้า
เรื่องทั้งน็อตทั้งไหมเสื้อล่ะนี่ป้าซื้อข่อยเด้อ
ฮะ
ลงบัญชีไว้เด้อ
ลงบัญชีไว้ ปอบแหล่เว้าว่าซั่นว่าเว้าอยู่กลางแจ้งพี่น้องเอ้ยก็ย่านฟ้าเหลื่อมพร้อมแหม
โตก็ได้ เหลือบาทเดียวก็เหลือสักบาทก็ได้
ฮอดใส่แล้วว่าหั่นนี่
เอากินตับกินไต
กินตับกินไต
อืม
มีหยังอีกบาด
สองแผ่นบ่ได้ใส่บ่คืนเด้อ
เขาสิกินอีหยังอีก บ่ค่อยได้เบิ่งหยังบันไดอะนะ อ๋อปอบมันบ่เคยกินบ่ จักแล้ว มันบ่เคยกินตับอันเล็กน้อยซะบ่ ไม่มันลักกินอยู่กับบ่จัก อะ ว่าว่าพญพลสิลักกินตับแอดมินหน่อยกินตับเล็กน้อยอะนะบ่แม่นมันก็ลักกินอยู่เรื่อยบ่ เออตับเล็กน้อยน่ะ ยามหิวแห้งๆอะนะยุ่งกัดโอ อดเอา
ว่าเอาถือไว้ถือไว้เร็วๆให้ครบแปดนาที
แม่นบ่ เคยกินตับเล็กหน่อย กินไปกินมาเลย ยายเขาจับได้วะ ว่าเจ้าของรักกินตับเล็กหน่อย
เออ
ยังมาใส่ไล่พ่อใหญ่พ่นไปอยากกินตับแอดมินหน่อยอีกเอ้ยเบิ่งเจ้าของก่อนเด้อ รักกินตับเล็กหน่อยน่ะ
บ่ค่อยละเงิดแล้วถ่ายคลิปเป็นชั่วโมงแล้ว ป้าซับไทยหน่อยป้า
ฮะ
ซับไทยหน่อย
ซับไทย
ซับไทย
นี่ต้องใส่ซับพร้อม
ซับไทยเอ่อไม่ใช่แหล่ไม่ใช่แหล่บอกว่า
คนชื่อแร่บอกว่า
พ่อใหญ่ เออไม่ใช่แหล่ไม่ใช่แหล่บอกว่าพ่อใหญ่พ่นอยากกินตับแอดมินหน่อย
อืม
ภาษาสิว่าปัจจของรักรักกินตับอัน เนี่ยซับไทยบอก
ซับไทยซับไทยครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดไทยก่อนนะคะทุกคน
ผมย้ายมุมหมดนะครับ
โอ้เป็นตาเฮียนั่น
ครับเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะเอาดิ
เดี๋ยวจะซับไทยก่อน ฝากไปถึงอ้าวฝากไปถึงแม่ใหญ่แล่นะคะทุกคนฝากไปถึงแม่ใหญ่แล่นะคะ บอกว่า พ่อใหญ่พลเนี่ยนะคะอยากกินตับแอดมินน้อย
สูบยา
ค่อยบอกแล้วไอ้พวกเนี้ยมันต้อง หันไปส่องกระจกดูตัวเอง ปกติแล้วก็ กินตับเด็กน้อยอยู่เป็นประจำนะ กลัวโดนจับได้ กลัวโดนจับได้เป็นไงมาใส่ร้ายพ่อใหญ่พลอีก
อืม
หาลู่ทางบอกว่าพ่อใหญ่พลจะกินตับแอดมินน้อยว่าสันวะ
เยี่ยง
โอ้
นิสัยสันดานในชอบใส่ร้ายแต่คนอื่น
อืม
ยายความพี่เขาเจ้าของพี่น้องเอ้ย
อย่างก็จะหูความประพฤติเจ้าของ
โอ้ยที่แท้เจ้าของรักกินตับเล็กหน่อยยังพระปนันอยู่
เงินเมฆอะ
ปวดพ่อ ปันปอบว่ะ
ป้าป้า
อันนึง
เออ
เวทเลยนะ คุณปู
โอ้ยมันไม่โอ้ก็เฮ็ดได้เอาบันเอาเอาเก้าอี้ไป ไปบ้างแล้วเอาลวดดันลวดออกจักหน่อยหนึง
อ่ะ
เออบอกบอก
ลวดมันเป็นก่อลวดโอ้เนี่ยได้อยู่
พูดแบบนี้ก็ตีความไปได้หลายแบบนะคะทุกคน
ไอ้ฝากคืนแน่เดี๋ยวผมจุดไฟก่อน
เงือดคักแมนบอ เออเจ้าของอยากกินเจ้าของกินไปแหล้วเขาไม่อยากกินอย่าสุมาใส่ลายปลายสีขาว
อืม
เข้าใจไหมตัวเองอยากกินน่ะกินไปเลย อย่าสุมาทำทา ว่าผู้นั้นผู้นี้ก็อยากกินที่แท้น่ะตัวเองน่ะอยากเอง
อืม
แสบหลายตัวเพิ่น
ตับเด็กหน่อยดิ
เออพ่อใหญ่พ่นอย่ามันจะกินตับเล็กน้อยดอก จะกินตับผู้ใหญ่ เออ
เนี่ยมันเสียบกว่าเนาะ
โอ้ยแห่งผู้งามไปแห่งอยากกินตับว่าสันว่าเอซิดเอซิดมันนี่อยากกินบ้าละตับ
ผมบ่มีแล้วตับป่ะ
ฮะ
ตับผมเหลือหน่อย
มีอะไรกินบ้าละบ่
หมดแล้ว
โอ้จุดไฟอะไรยุ่งเลยติ
แมน
จะไฟได้ยุ่งบ่เฮ้ยเผายางมัน
อูดเจ้าของ
มันสิเป็นวินก่อนอยู่บ่ว่ายางกันยุ่งอยู่ในเฮือนบ่
ไล่ผู้ที่ป้าเว่าถึงอะละ
ฮะ
เอาก่อนเดี๋ยวจุดตะไคร้ก่อน
โอ้โหยุง โอ้โหยุงยุง
ยุงมันเยอะ
ต้องจุดตะไคร้
เออ เด็กหน่อยกับบ่เว้นก็ดูเอาทุกคนขนาดเด็กมันยังไม่เว้นเลยนะจิตใจมันจริงๆมันจะเป็นขนาดไหน
อ๋อ
แมนบอแอดมินน้อยนะสองขวบเอง
ยังบ่สองบ่แม่น
ยังบ่สองขวบ
มันยังมาสองซ้ำวันที่หนึ่งกรกฎาคมตั้งที่สองแหม
เด็กหน่อยเด็กหน่อยซื้อเนาะ
เออมันยังไม่รู้อีหน่อยเนี่ยด้วยซ้ำไป
อืม
ไอคนที่พูดน่ะแสดงว่าจิตใจมันไม่มีความเมตตากรุณาต่อเด็ก
อืมเอาเด็กมาเล่นอีก
เออเด็กมาเล่นอีกยาเด้ออยู่ทุ่งนาเนี่ยมีแต่คนรักและก็เอ็นดูเด้อแพงเด้อ
น่ารัก
เพราะว่าอย่างไทยมันเหมือนแล่น
<laughs>
แล่นอ้อมหน้าอยู่
ควันควันใจลุงป่า
เออขวัญใจลุงป่าขวัญใจยูทูบเบอร์
อืม
ยายา
ผมเห็นแล้วผมอยากได้ลูกสาว
จะไปกินตับไผ่ก็ไปกินโลดแต่ว่าตับตรงนี้น่ะยูทูบเบอร์เขาแพงเขาบอกให้กินง่ายๆดอก
แอดมิน
ฮะเบามีอย่างอีกบ่บ้านหูแต่เรื่องกินตับว่ะหูแล้วเรื่องเสียบ่หลายเรื่องอยู่
หูแต่เลย <laughs>
ฮะเขาใส่ซองให้บ่อ๋อเขาแจกซองให้ยังให้ไปซื้อตับบ่
อืมของใครแน่นะปะ
โอ้โอ้
ฮะ
อูดยุ่ง
รู้สึกรู้สึกว่าจะมีคนแจกซองให้ไปซื้อตับเหรอเท่าไรก็หาซองบ่
หาซ่องแล้ว
โอ้
ซ่องละหาพัน
ไม่แหละเขาให้ซองจะไปซื้อตับบ่ไปอันนั้นบ่อหย่างว่าเออเบาสับสนว่ะ
อืม
กันกระไดว่ะงงงว่ะ
อืม
ผู้ใดให้ซองไปซื้อตับว่ะ
อืม
ซองมันซื้อตับได้บ่
ว้ายก็สิได้แน่นั่นแหล้ว
ซองมันซื้อตับเล็กน้อยบ่ได้เขาให้ซองมาไปซื้อตับผู้ใหญ่ตัวแม่นบ่เขาให้ซองมาเนี่ยไม่ให้ซองซองที่เอาซองขาวที่ได้มาเนี่ยเขาไม่ได้ให้ไปซื้อตับเด็กใช่ไหม
โอ้ควันอูดเจ้า
เขาให้มาซื้อตับผู้ใหญ่ใช่ไหม
ควันควันอูดเจ้าหรอบัดนี้ป้า
ฮะ
ไล่ยุ่งให้เจ้า
แม่ลุงพลเขาเลือกกินกินยังมาพญพลนี่วะ
จุแล้วก็เศร้ากินเลยได้ล่ะ
พอพอท่อนเรากินแจว
กินแจ่วบองบอก
กินแจวกับลวกผัก
กินแจ่วบอง
อืม
พญพลตำแจ่วบองแซ่บเลยเด้อ
เนื้อก็บ่กินแล้ว
เออจักตำแซ่บบ่แซ่บแม่ใหญ่อยู่ฝรั่งเศสหลงหัวปักหัวปั๊มอยู่ปานนี้ยังไม่อยากออกจากอยู่เกาะขาเกาะแข้งอยู่แซ่บหลายปลาดาบองปลาลาบองพญพลตำว่ะ
เออ <laughs> เออปลาร้าบองมายายพ้นต่ำ
เอ้ยตำเธอหนึ่งน้ำลายจิ้มลงไปติดเป็นติดว่ะ
โอ้แกแกอยู่ฝรั่งเศสนะติคอยตั้งฉายาเป็น
เออ เอ้ย แม่ยายอยู่ฝรั่งเศสก็ติดเป็นติด
เออบ่ไปไสเลย
บ่ไปใส่เลย
วนได้อยู่กับพญายพ้นเลยติ
บาดนี้ก็สิว่าไม่แหล่ก็สิติดคือกันบาดเนี่ย
อืม
โอ้ย
ได้กินระบบปลาแดกบอง
ได้กินปลาแดกบองแล้วบ่โอ้ลุงพลกินข้าวค่ะว่าสันว่าเออลุงพลกินข้าวอยู่แต่ผู้ลางคนน่ะกินยอดข้าว
อืม
แม่นบ่บักฮ้อนน้องๆน่ะ
ใช่ปะ
หน้าตาสมุนอย่าคือมหาโจรจ้ะไว้หนวดไว้เข้าหน้าแหลมๆซะ
ใช่ปะ อืมมันคือไก่คือไก่ข่อยแถวบัดที่นี่
ฮะ
คือไก่ข่อยแถวบัดที่นี่
เข้าหน้าแหลมอยู่บ่
<laughs> โอ้บ่แหลมข่อยบ่แหลม
ว่าเป็นหน้ากลมบักลอกอยู่
ของข่อยของข่อยหนากลมเออสันเออไก่ข่อย
โอ้ยเว้าบาทเดียวลาไปหอดไฟลั่นทงผู้ใด
<laughs>
ฮะ